สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วกับมาตามนัดครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์ครับเพราะว่าวันนี้ HUAWEI เขามีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ด้วยกันถึงสามตัวครับตัวแรกนะครับก็คือ HUAWEI MediaPad นะครับ เอ็ม หก HUAWEI MateBook ดี สิบห้า ครับ HUAWEI วาย เจ็ด พี ครับหูฟัง FreeBuds รุ่น Red Edition นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Huawei Nova ห้า ที สี Crush Green ครับด้วยความที่ product มันเยอะมากครับวันนี้ผมก็เลยจะไปถามความรู้สึกของคนในงานครับเขาชอบตัวไหนมากที่สุดรู้แน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยพาไปดูบรรยากาศงานกันก่อนว่าข้างในเนี่ย product เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ครับผมอยู่กับ Huawei MediaPad เอ็ม หก ครับ ซึ่งรายละเอียดและสเปคของมันเนี่ยเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับคร่าวๆก่อนที่เราจะไปดูตัวจริงเนี่ย Huawei ตัวนี้ครับใช้ ซี พี ยู Kirin เก้าแปดศูนย์ ครับ แล้วก็ RAM เนี่ย สี่ กิกะไบต์ ครับ ROM เนี่ยให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มา เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ กล้องหน้าครับ แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้านครับ แล้วก็ลำโพงนะครับตัวนี้ให้มาถึง สี่ ชุดครับ เป็นลำโพงจาก Harman ครับ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับกับ Huawei MediaPad เอ็ม หก ตัวนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจับตัวจริงกันบ้างมันเป็นยังไงนะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคเลยครับเบาบางนะครับพกพาง่ายครับแล้วก็ใช้งานในโหมด พี ซี ได้ด้วยนะครับนี่แหละที่เด็ดมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ นี่คือ Huawei วาย เจ็ด พี ครับซึ่งต้องบอกครับว่ามีสองสีครับก็คือ Midnight Black กับ Aura Blue อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับใช้หน้าจอแบบ Punch Display นะครับใช้ ซี พี ยู นะครับ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับเล่นเกมก็ถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้นะครับแล้วก็ RAM นะครับ สี่ กิกะไบต์ ROM เนี่ย หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับรองรับ เอส ดี card เนี่ยสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยฮะแปดล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลักกล้องหลังความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับแล้วก็ตัว bokeh นะฮะสองล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ ultra wide อีก แปด ล้านพิกเซลครับตัวนี้ความจุแบตเตอรี่ครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับราคาของมัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับไม่ถึง ห้าพัน มีทอนด้วย หนึ่ง บาทนะครับคือดีไซน์ได้สวยมากนะจากที่เราจับถนัดมือมากๆนะครับสองสีนี้นะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคฮะแค่นี้นะคร่าวๆนะแต่ตอนนี้ผมไปหาอีก product หนึ่งก่อนดีกว่านะครับเห็นเขาบอกมีคนสนใจเยอะเลย แล้วนี่ก็เป็นอีก product หนึ่งครับที่น่าสนใจและเปิดตัวมาพร้อมกันครับวันนี้นั่นก็คือ Huawei MateBook ดี สิบห้า ครับโน้ตบุ๊กจาก Huawei เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดียังไงนะฮะมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับหน้าจอนะครับเขาใช้แบบ Full View Display นะครับขนาด สิบ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วเขาบอกว่ารองรับการเชื่อมต่อหน้าจอไร้สายผ่าน Huawei Share ด้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนของ huawei ใช่ปะคุณเอามาวางอ่ะ แล้วคุณก็สามารถดึงข้อมูลอ่ะเข้าได้เลย สมมติคุณทำงานในสมาร์ทโฟนค้างไว้นะครับ คุณก็ถ่ายโอนข้อมูลทั้งรูปทั้งข้อมูลงานเข้าไปในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ แล้วทำงานต่อได้ทันทีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ล็อกอินด้วยการสแกนลายนิ้วมือครับ แล้วก็สะดวกสบายครับ เพราะว่าสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี เฮ้ย โน้ตบุ๊กที่ไหนสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ใช่ป่ะ ดีว่ะ เออ นะฮะ Windows เป็น Windows สิบด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชิปประมวลผลเนี่ยเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ แล้วก็กราฟิกการ์ด Radeon Vega แปด หน่วยความจำเนี่ย แปด กิกะไบต์นะครับ ส่วนพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้ถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยครับ fast charge นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วตัวนี้ครับ ราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาดีมากนะฮะ ไม่ได้แล้วต้องมาโดนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยกมาหูบาง เบานะฮะ ดูบางขนาดไหนนะฮะ บางเฉียบขนาดไหน เบาด้วย เบามาก แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ด้วยกดขึ้นไปมันจะเด้งขึ้นมา เป็นปุ่มเซลฟี่อ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ หน้าจอแสดงผลได้เต็มมาก ๆ เลยนะครับ แบบ Full View Display อะไรแบบที่เขาบอกนะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับผม เพื่อน ๆ ครับ และนี่ก็คือ Huawei Nova ห้า ที สีใหม่สี Crush Green ครับ นี่สีใหม่นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เปิดตัวเป็นสีใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ Huawei FreeBuds ทรี นะครับ แต่เป็นสีแดง Red Edition ครับ นี่ แดงสวยมากเขาเขาบอกว่าตัวนี้ครับ มี noise cancelling ด้วยนะครับ ซึ่งจะตัดเสียงรบกวนภายนอกออกได้ด้วยนะครับแต่นี้สวยมากผมชอบมากนะครับเนี่ยครับสองตัวนี้ก็คือเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ แต่ที่เปิดตัวในวันนี้ก็เพราะว่ามันมีสีใหม่นั่นเองเลยครับ อย่างตัว Nova ห้า ที เมื่อสักครู่นี้ก็เปิดสี Crush Green สีใหม่ไปนะครับ แล้วตัวนี้ก็เปิดตัวสีใหม่นั่นก็คือ Red Edition นะครับผมกับ huawei FreeBuds ทรี นะครับตัวนี้ วันนี้ที่เรามางาน huawei เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
ที่ชอบสุดน่าจะเป็น วาย เจ็ด พี นะคะ
MateBook D สิบห้า
Huawei MateBook D สิบห้า นะครับ
Huawei MateBook D สิบห้า
ตัว MateBook สิบห้า เลยค่ะ
Huawei วาย เจ็ด พี อะครับ
Huawei MediaPad หก ค่ะ
Huawei วาย เจ็ด พี แน่นอนค่ะ สมาร์ทโฟนที่ราคาถูกมากๆ
และนี่แหละครับก็คือบรรยากาศงานทั้งหมดในวันนี้นะครับ รวมถึงสาม product ที่ปล่อยมาใหม่วันนี้ด้วย โอ้โห สวยทุกตัวเลยครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจที่จะ pre-order นะครับ สามารถ pre-order ได้แล้วที่หน้าร้าน Banana ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนออนไลน์เนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับแล้วรับของเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะครับยังไงก็ pre-order กันมาได้เลยครับรับรองว่าของแถมเพียบ หมดเวลาลงแล้วครับมาตามนัดวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันต่อว่า อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ